สวัสดีค่ะ เปรียวนะคะ วันนี้ก็ครบ 1 เดือนกับการทำจมูกกับคุณหมอเอียนะคะ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แล้วก็ทรงที่ได้ก็คือตอบโจทย์และถูกใจเปรียวมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มองหาที่แก้จมูกอยู่เปรียวแนะนำที่นี่เลยนะคะ Concept Clinic ค่ะ และสำหรับใครที่มีทรงจมูกที่ชอบอยู่แล้วนะคะ สามารถนำ reference มาให้คุณหมอดูได้ค่ะ และก่อนที่จะเย็บแผลปิด คุณหมอจะให้เราดูทรงด้วยตัวเองนะคะ ว่าเราชื่นชอบทรงที่คุณหมอทำได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะคุณหมอสามารถทำออกมาได้ใกล้เคียงกับ reference ที่เราต้องการอย่างมากเลยค่ะ และทรงที่เปรียวได้นะคะ ก็สวยถูกใจมากๆ ตรงตามแบบ reference ที่เอามาให้คุณหมอดูมากๆเลยค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ Concept Clinic ค่ะ